สวัสดีครับ ก็ในหน่วยนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการใช้โปรแกรม CX Designer ซึ่งก็เป็นโปรแกรมของ OMRON อยู่เหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่า ในคลิปวิดีโอทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ PLC ของ OMRON นะครับ CX Designer ก็เอามา หลักๆเลยตัวนี้โปรแกรมนี้ก็จะเอามาสร้างพวกสวิตช์พวกหลอดไฟการโชว์ค่าต่างๆ คล้ายกับเอาจอทัชสกรีนมาจำลองการทำงานนะครับ ก็ เผื่อท่านใดไม่มีจอทัชสกรีนก็เอาตัวนี้มาจำลองการทำงาน ส่วนใหญ่เวลาผมใช้ก็จะใช้ประกอบกับโปรแกรม ตัวนี้นะครับ โปรแกรมของ CX Programmer เนี่ยใช้ลิงก์กันนะครับ เขียนโปรแกรมใน CX Programmer แล้วก็ตอนทดสอบก็มากดสวิตช์หรือกดอะไรต่างๆใน CX Designer เมื่อเปิด CX Designer มาเขาจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ นี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับ เราก็ต้องมาไฟล์ New Project New Project ตัวนี้นะครับ New Project ขึ้นมานะครับ อันนี้คือโมเดลของเขานะครับ NS 15 ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มาถึงไฟล์ name ก็ตั้งชื่อ <coughs> ถ้าไม่ตั้งชื่อก็จะเป็น New Project นะครับ เผื่อใครจะเซฟไว้นะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ ไอตัวสำคัญก็คือตัวนี้ครับ location ถ้าเพิ่งเริ่มใช้งานนะครับ ตรง location ตรงนี้ต้องไปคลิก browser แล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับ สมมุติว่าในไดดีนะครับ ก็ make new folder make new folder นะครับ cx test ละกัน ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็โอเค <coughs> แล้วก็ตรงนี้ก็โอเคไป นะครับ โอเคไป Title นะครับ Title Scene ก็เป็น Scene Page 00 นะครับ ตรงนี้ ไม่ตั้งก็ไม่เป็นไรก็โอเคผ่านไป นะครับ ก็จะได้ <coughs> พื้นที่ในการเขียนโปรแกรมมาซึ่งก็จะออกเป็นสีดำแบบนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ก็ ตรงนี้พื้นที่ในการเขียนรูปเขียนกราฟิกต่างๆ ก็จะเป็นสีดำตรงนี้นะครับ ก็มาดูนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็น menu bar menu bar ก็คล้ายกับโปรแกรมอื่นๆทั่วไปนะครับ ก็มีอะไรบ้างล่ะ ก็มีไฟล์นะครับ ไฟล์ก็ส่วนใหญ่ก็เอาไว้เปิด ปิด เปิด save อะไรต่างๆนะครับ พวกนี้อยู่ในชุดนี้ทั้งหมดนะครับ จริงๆแล้วเราใช้ก็เราก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดหรอกครับปริ้นพวกนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เราก็ edit edit ก็แก้ไขครับ ใช้สำหรับแก้ไขย้อนกลับ cut จัดเรียงอะไรพวกนี้นะครับ <coughs> ไฟล์นะครับ ไฟล์ก็ใช้สำหรับค้นหา view นะ view ก็ใช้แสดงแถบเครื่องมือนะครับ พวกนี้นะครับจะอยู่ในชุด view PT ใช้สำหรับส่งข้อมูลและอื่นๆนะครับเนี่ยข้อมูล เมนูก็จะประกอบด้วยตรงนี้นี่นะครับ Functional Object ตรงนี้ก็ มาเลือกใช้ในการเขียนอุปกรณ์ต่างๆ เป็นงานกราฟิกต่างๆ ซึ่งถ้าไม่ใช้ Function Object ตรงนี้ก็มาใช้แถบเครื่องมือตรงนี้ มาใช้ toolbar ตรงนี้เนี่ยนะครับที่อยู่ด้านซ้ายของพื้นที่เขียนโปรแกรม นะครับ ตรงนี้ พวกอะไรล่ะ tool เนี่ยก็ใช้ทดสอบเนี่ย tool test พวกนี้นะครับ Help ก็เอาไว้ดูนะครับHelp ขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ก็เอาไว้หา คำสั่งหรืออุปกรณ์ที่เราไม่เข้าใจก็เข้าไปดูตรงนี้ได้ <coughs> ส่วนประกอบของโปรแกรมอันต่อไปมาดูหน้าต่างด้านซ้ายมือเขียนว่า Project Workspace นะครับ Project Workspace ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็ ตอนนี้มันมี scene page 00 อยู่ก็คือตอนนี้เรามีหน้าจอเดียวนะครับ ในการเขียนเนี่ยเราสามารถมีได้หลายหน้าเหมือนสมุด หนึ่งเล่ม เราสามารถเปิดไปได้หลายหน้า การเพิ่ม scene ก็ new scene อย่างเงี้ยนะครับ คลิกขวาที่ scene category นะครับ คลิกขวาแล้วก็ new scene ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ สมมุตินะ ตรงนี้ <coughs> ก็จะได้ scene เพิ่มขึ้นมา เห็นไหมครับ ก็คือเราก็สามารถเขียนรูปกราฟิกอะไรได้มาอีกหนึ่งหน้านะครับ ตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็ใช้ตรงนี้นะครับ หน้าต่าง Project Workspace ตรงนี้นะครับ <coughs> ต่อมาก็คือ Toolbar Toolbar ก็คือทั้งหมดเนี่ยนะครับนะ Toolbar ก็เป็นแถบเครื่องมือ ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็ จะเป็นด้าน เนี่ยครับ ตรงนี้ <coughs> พวก PB พวก Word พวก B Bit Lamp อะไรพวกนี้ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ต่างๆ <coughs> เดี๋ยวก็มาสอนใช้กันทีหลัง อันนี้เป็นแถบเครื่องมือนะ เป็น Toolbar นะครับ พื้นที่สำหรับ <coughs> พื้นที่สำหรับเขียนโปรแกรมเขียนรูปนะครับ พื้นที่สำหรับเขียนรูปก็คือตรงนี้ จะเห็นว่าตรงนี้เขาเป็นพื้นที่สีดำๆนะครับ ถ้าไม่ชอบสีดำก็คลิกขวาบนพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ Scene Sheet Property ตรงนี้ แล้วก็มาที่ Background นะครับ ไซส์ตรงนี้คือไซส์กำหนดไซส์ตรงนี้ได้นะครับ ก็กำหนดกว้างยาวไป Background Other ตรงนี้ก็คือนี่ครับ พื้นหลัง เราจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ สมมุติเอาสีนี้แล้วกันนะครับ <coughs> ก็กำหนดไปนะครับ Scene Sheet Property Background นี่นะครับ เอาสีนี้แล้วกันนะครับก็เป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นก่อนที่เราจะเขียนรูปกราฟิกต่างๆลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> การใช้หรือการกำหนดค่าเริ่มต้นของ CX Designer นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเขียนนะครับ ตรงนี้ไม่มีผลกับการพื้นที่เขียนโปรแกรมสีสันต่างๆ ไม่มีผลกับการเขียนโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ไม่มีผลนะ ก็ปรับตั้งเพื่อความสวยงามตามความต้องการของผู้ใช้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการปรับตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรื่องต่อไปก็มาดูการสร้างสวิตช์ Input การสร้าง Output หรือรูปหลอดไฟ แล้วก็การปรับแต่งค่า แล้วก็การเชื่อมต่อกับโปรแกรม CX Programmer นะครับ มาดูในหน่วยต่อไปแล้วกันนะครับหน่วยเรื่องแรกอันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน